Bullwhip effect เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในห่วงโซ่อุปทาน เมื่อมีความผันผวนของความต้องการของลูกค้าปลายทาง และความผันผวนนี้จะถูกขยายใหญ่ขึ้นในผู้ผลิต ทำให้เกิดปัญหาด้านการบริหารสินค้าคงคลังและต้นทุน สาเหตุ เช่น การพยากรณ์ความต้องการของลูกค้าที่คลาดเคลื่อน และโปรโมชั่น ส่วนประกอบของห่วงโซ่อุปทาน ประกอบด้วย โรงงานผลิต ร้านค้าขนาดใหญ่ ร้านค้าขนาดเล็ก และลูกค้า สถานการณ์ตัวอย่าง
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ฮัลโหลค่ะ
โรงงานผลิต ผลิตสินค้าตามความต้องการของร้านค้าขนาดใหญ่ ที่สั่งออเดอร์เข้ามา
หนูลูกออเดอร์สิบห่อลูก ขนมมาส่งจ้า
เมื่อร้านค้าขนาดใหญ่ได้รับสินค้าจากโรงงานผลิตตามความต้องการของลูกค้า
ขนมห้าห่อจ้า
เพื่อขายต่อให้กับร้านค้ารายย่อย
สแกนจ่ายนะจ๊ะ ได้ค่ะ สแกนได้เลยค่ะ เรียบร้อยจ้า นี่ค่ะ
และร้านค้าขนาดเล็กก็ขายสินค้าให้กับผู้บริโภค
เอาขนมสามห่อจ้ากี่บาทจ้า
ได้จ้าสามสิบบาทจ้า
โอเคจ้า เงินทอนเนาะ
เราเงินทอนเลยจ้า
ขอบคุณจ้า เอาขนมสามห่อจ้า
เมื่อลูกค้ามีความต้องการในการซื้อสินค้า
เอาขนมสามห่อจ้า
คงที่เป็นระยะเวลาต่อเนื่อง
วันนี้อะไรจ้านม
เอาขนมเหมือนเดิมสิบชิ้นจ้า
และเมื่อความต้องการของลูกค้าเพิ่มขึ้น
กี่บาทจ้า
ร้านค้ามีสินค้าไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
ก็มันอร่อยอ่ะ
จึงเสียโอกาสในการขายสินค้า
งั้นเอาห้าห่อก็ได้
ได้จ้า
กี่บาทจ๊ะ
ห้าสิบจ้า
อุ้ยเสียดายอ่ะ
วันหน้านะหนุ่มวันหน้ามาซื้อใหม่เดี๋ยวจะเอามาเยอะๆเลย
โอเค ได้เลยจ้า แม่ค้า
ขอบคุณจ้า รับอะไรดีคะ ขนมสิบห่อจ้า
จึงทำให้ร้านค้าขนาดเล็ก
แกนเลยค่ะ
มีความต้องการในการซื้อสินค้าจากร้านค้าขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น
เอาละจ้า ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณจ้า หมดแล้วว่าถ้ามีคนมาเก็บขนม
ทำให้สินค้าของร้านค้าขนาดใหญ่ไม่เพียงพอเช่นกัน
กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งกิ้ง ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะผู้จัดการสั่งขนมหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะยี่สิบห่อนะคะ เดี๋ยวไปส่ง ขอบคุณค่ะ
ร้านค้าขนาดใหญ่จึงสั่งซื้อสินค้ากับทางโรงงานเพิ่มขึ้น
หนูลูกออเดอร์ยี่สิบห่อลูก
เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้เพียงพอ
ขนมมาส่งค่ะ
เมื่อร้านค้าขนาดเล็กมีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้น
เอาเลยจ้าหนุ่มวันนี้มีขนมเยอะแยะเลย เอาเหมือนเดิมสามห่อ
แต่ ความต้องการของลูกค้าไม่เป็นไปตามการคาดการณ์
กี่บาทนะ
สามสิบบาทจ้าสามสิบบาทจ้า
โอเค เงินทอนจ้า
จ้ารอกันก่อนจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่จ้าหนุ่ม
ทำให้สินค้าเหลือมากกว่าความต้องการของลูกค้า สรุปได้ว่า การคาดการณ์โดยไม่คำนึงถึงความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า ส่งผลต่อความผันผวนของห่วงโซ่อุปทาน หรือที่เรียกว่า Bullwhip effect นั่นเองค่ะ